ครับผมเกือบลืมนะครับผม เกือบลืมตอนที่ ถ่ายก่อนที่จะผ่านะครับผม ครึ่งนึงละนะฮะตัดไปครึ่งนึงนะฮะก็เพิ่งนึกได้อ้าวลืมโอเคอันนี้ก็เป็น ปลายผ่าอันนี้ผ่าตลาดนะครับผม ปลายผ่าตลาด ของดีมซุปเปอร์คัพนะครับผม ก็ นี่ตรงนี้ไหม้มานะครับ สีไหม้มานะครับแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้บวมนะครับเดี๋ยวแก้ให้แล้วก็ ปากท่อ ปากท่อมันไม่ตรง นะดู จากระยะนี้นะครับ เห็นไหมมันเบี้ยวเข้ามา มันบิดเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวแก้ให้ ตามที่สั่ง โอเค ครับผมก็ มาดูตอน ผ่าของเดิม นะครับ ก็อันนี้ใยแก้ว ที่มากับตัวท่อ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ นะ ก็ใยแก้วยังแน่นอยู่ นะครับของเดิมมัน ก็เดี๋ยวผมเอาออกหมดนะครับผมบอกแล้วว่าผมเอาออกหมด นะใส่เดิมของมันเนี่ยผมก็เอาออก นะครับ แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนที่ผ่าเอา ไส้ของมันออกแล้วกันโอเคครับ มาดูตอนยัดใยแก้วนะครับ นี่ นะ แน่นไหม แน่นไหมครับ โอ เคแล้วก็ตรงนี้ ทำให้เรียบร้อยแล้ว ที่กั้นใยแก้วที่กั้นใยแก้วไม่ให้ใยแก้วลงไปนะครับผม นะ ถ้าเราไม่กั้นเนี่ยใยแก้วสามารถร่วงลงไปได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรมันเป็นแค่ท่อออกขึ้นมา ผมก็เลยทำให้ นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยว เอาอันนี้ครีมจิ้มไปก็ได้นะครับว่ามันไม่ใช่โพรง นะครับดู นะเอาครีมจิ้มดูนะครับมันไม่ใช่โพรงนะครับ เป็นห้องกั้นไว้แล้วนะครับผม โอเค ก็ แน่นไม่แน่นดูกันเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเชื่อมเสร็จแล้วถ่ายรอบนึงครับ โอเคครับผมก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับให้ดูรอยเชื่อมนิดนึง ก็ เหลือแต่เจียรอยเชื่อมแล้วก็ทำสีครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งงานอีกรอบนึงครับผม สวัสดีครับก็ส่งงานนะครับผมตัวนี้เป็นปลายผ่าตลาดของ Dream Super Cub นะครับ ก็ลูกค้าได้ส่งปลายมาให้ผ่า นะครับ ก็ปัญหาที่เจอตอนแรกเลยก็คือที่ถ่ายคลิปลงไป ก็คือ ตัวปากท่อเนี่ยบุบมาจากการขนส่งนะครับก็แก้ให้เรียบร้อย แก้เรียบร้อยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าขอมานะครับ ไอ้ปากท่อเนี่ยมันไม่ตรงกับหูจับ นะตอนแรกอ่ะ ก็ลูกค้าเนี่ยบอกให้ผมแก้ให้มันตรงกันตอนแรกเนี่ยมันหันไอ้ปากท่อเนี่ยมันหันเข้าไป ทางล้อนะ ก็ผมได้แก้ให้แล้วนะครับผมก็ลองเล็งให้ดีๆนะครับตอนนั้นหูจับนะครับผม ก็ ในปากท่อก็ตรงกันละนะครับผมก็ได้แก้ให้นะครับผม ก็ผมสันนิษฐานตั้งแต่แรกนะครับผมน่าจะเกิดจากการ ที่เขาทำมานะครับผมของปลายผ่าตลาดนะตั้งแต่แรกนะ น่าจะเกิดจากการที่เชื่อมหูจับไม่ตรง นะครับหรือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเชื่อมปากไม่ตรง นะครับมี2อย่างนะครับ เรามาก็ เรื่องของสีที่ผมทำให้นะครับผมก็เก็บงานตามที่เห็นนะครับเรียบร้อยเหมือนเดิม ก็เป็นสีดำ นะเหมือนเดิม โอเคนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้สีดำดำเงานะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับที่ทำไปให้นะฮะ ก็โอเคมา ดูรอยเชื่อม รอยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวบอกตำแหน่งก่อนแล้วกันว่าเชื่อมตรงไหน เชื่อมตรงนี้ นะ เชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูไล่ไปนะครับผม นี่ ไม่โฟกัสดี ดูไล่ไปนะครับผม มาดูตรงนี้ ไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่โอเคนะครับน่าจะเห็นกันละ ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยด้วย ก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไปนะครับเรื่องของ การเชื่อมเนี่ย นะครับ ก็มีคน <coughs> ถามเข้ามานะครับหรือว่าบอกเนี่ยว่าไม่ต้องเจียหรอกนะครับ ปล่อยให้ ไม่ต้องเจียก็คือ มันสวยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะก็ผมขอบอกก่อนนะกันทำไมถึง ต้องเจีย นะครับ คือส่วนมากเนี่ย นะครับ ปลายผ่าเนี่ยครับ ของที่อื่นนะ ก็ส่วนมากเขาจะไม่ลบรอยเชื่อมให้นะครับ ทีเนี้ยมันไม่ลบรอยเชื่อมแล้ว มันก็จะเกิดตามดนะครับ คือตามดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การลบหรือไม่ลบหรอกนะ มันอยู่ที่การเชื่อม ถ้าเป็นอาร์กอนอ่ะ มันจะมีตามดอยู่นะครับ เป็นจุด จุดจุดทีๆกันนะครับ ถ้าคุณเชื่อมไม่ทีกันไม่ติดอ่ะ รอยเชื่อมไม่ปิด ตามดนะ เวลาพ่นสีเนี่ย มันก็จะเป็นจุดๆ มันก็ไม่สวยนะครับ นี่แหละเหตุผลทำไมถึงต้องลบนะ ผมนะ อันนี้พูดถึงตัวผมนะ ทำไมผมต้องลบรอยเชื่อมนะครับ คือถามว่าปล่อยไว้ได้ไหมก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันก็ดูไม่เรียบร้อยเอาง่ายนะ ก็เลยลบให้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวให้ดูด้านละนั่นด้านใน ดูด้านในก่อนนะ โอเคนะครับ จะขออนุญาตวางแป๊บนึง ก็ ถ้าใครสนใจอยากให้ ผ่าปลายให้ หรือว่าส่งปลายมาผ่าเนี่ย ก็ทักเข้ามาในเพจ TSAR Bom Racing นะครับผม เดี๋ยวผมคนที่ดูใน YouTube เนี่ย เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากนะครับผม พี่ราคาเท่าไหร่ ในส่วนของตรงนี้นะ ผมไม่ได้ขายปลายผ่านะครับผม ผมรับผ่าท่อนะฮะ เข้าใจไว้เลยนะครับนะ บางคนเนี่ยทักเข้ามาถามนะครับ ว่าพี่ราคาเท่าไหร่ ปลายท่อราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือผมไม่ได้ขายปลายท่อนะครับ เอาง่ายๆ ผมรับแต่การส่งปลายมาผ่านะ หรือว่าส่งปลายมาผ่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะสั่งนะครับผม ก็รับแก้งาน รับผ่าท่อเดิม ไม่ว่าจะเป็นท่อเดิม หรือว่าท่อที่เขาผ่ามาแล้ว รับแก้งานแก้เสียงต่างๆนะครับ ก็ ตรงนี้ผมรับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมขายปลายท่อนะ ไม่ใช่ว่าผมขายปลายผ่าหรือว่าอะไร คือผมรับผ่าท่อพูดง่ายๆผมรับผ่าท่อนะครับ เข้าใจไว้ด้วยนะครับผม โอเค ก็ ใครสนใจก็ทักมาในเพจนะครับผม ใครที่คอมเมนต์ใน YouTube ผม ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมบอกหลายคลิปแล้ว โอเคครับผม